สถานที่แห่งนี้ที่หลายคนรู้จักและอยากมาเที่ยวพักผ่อนมาเรียนรู้ คือสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ถือว่าเป็นสวนที่สำคัญของคุ้งบางกระเจ้า ที่หลายหน่วยงานได้เข้ามาช่วยพัฒนาและอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวของคนเมือง เพื่อเป็นสวนของทุกคน ความโดดเด่นของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ก้าวแรกที่สัมผัส คือความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด อากาศบริสุทธิ์ ลักษณะการจัดสวนให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ หรือเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ครับ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์เนี่ยนะครับเป็นสวนสาธารณะที่ไม่เหมือนสวนสาธารณะที่อื่นๆนะครับเราอาจจะไม่มีดอกไม้ ที่สวยงามแต่เป็นสวนที่สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบธรรมชาตินะ เราทำให้เหมือนเป็นป่ากลางเมืองนะครับ ท่านเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้สัมผัสกับความร่มรื่นของพันไม้ ต่างๆนะครับเรามีพันไม้ทั้ง3ป่าเขาเรียกป่า ระบบนิเวศ3น้ำคือที่นี่ที่บางกระเจ้าเราเนี่ยระบบนิเวศเรามีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย อีกนิเวศหนึ่งก็คือ ป่าบก แล้วเราก็มีบึงน้ำ มีปลานานาชนิดมีสัตว์ป่า มีนกนานาชนิด สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ถือว่าเป็นสวน ที่มีความสำคัญในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเป็นอย่างยิ่งครับ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญกับ นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเราอยากให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่นักเรียนจะได้เข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้วอยากจะให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ความโดดเด่นของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ก้าวแรกที่สัมผัส คือความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด อากาศบริสุทธิ์ ลักษณะการจัดสวนให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ หรือเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ภายในบริเวณพื้นที่สวนแห่งนี้ คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่จะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพโดยตรง ทุกเส้นทางในสวนมีจุดการศึกษาเรียนรู้ ลักษณะของต้นไม้ชนิดต่างๆ ความสำคัญของพืชและสัตว์ เช่น ไทรย้อยใบทู่ นก สุดยอดพนักงานบำรุงป่า ปลวก มหัศจรรย์รังปลวก บึงน้ำ ผิวน้ำนิ่งสงบ ใต้ท้องน้ำคึกคัก ป่าจาก ลำพู บ้านหิ่งห้อย พร้อมฐานการเรียนรู้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ที่มีทั้งข้อมูลทางวิชาการ และเน้นรู้จักใช้ประโยชน์จากป่า รู้คุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม จากปราชญ์ท้องถิ่นและภูมิปัญญาของชุมชน เช่น เรียนรู้พืชที่จะนำมาเป็นอาหาร ประโยชน์ของป่าจาก ศึกษาพันธุ์ไม้ ย้ายชำกล้าไม้ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ยังเอื้อประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น การใช้ประโยชน์จากต้นพิลังกาสา นำผลมาทำน้ำสมุนไพร การทำผ้ามัดย้อม สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ พื้นที่ที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ในสถานที่จริง เพื่อรู้และเข้าใจปัญหาให้นำไปปรับใช้ต่อไป